สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีแฟนคลับแฟนเพลง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกทุกคนทุกทุกท่านครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องครูไก่ลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง มาลมคักลมแน่แท้ มาฮอดจอดถึงงานแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ ป๊าดพี่น้อง ลมคักครับ มื้อนี้วันที่ 12 มกราคม พุทธศักราช 2568 นะครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเราทำการแสดงอยู่เทศบาลนะครับ เมืองทับกวางนะครับพี่น้อง ตำบลทับกวางนะครับ อำเภอแก่งคอยนะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับพี่น้องครับ ก็สิมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็มาได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือลมแฮงครับ พี่น้องได้ยินเสียงลมบ่ สถานที่กว้างขวางคักแท้พี่น้อง เป็นแบบนี้ก็บ่อยากลงรถแล้วครับนี่ นอนเทิงรถพู้นแหล้ว หนาวปานนี้ หนาวแล้วบ่แล้วลมพร้อม มาฮอดจอดถึงตั้งแต่เช้าแล้วครับ ตั้งแต่น่าจะประมาณ 1 โมงนิดๆ นะครับ ฮูเมียแล้วก็ลงรถ ป๊าดพี่น้องเบิ่งจะว่าลมคักอีหลีครับ ใกล้ยืนสิบ่อยู่เลยครับพี่น้อง ปาดปาดปาด ลมคักลมแน่แท้ โอ้ย ยืนสิบ่อยู่เอาพี่น้อง ลมคักแน่ ว่าจอดถึงแล้วครับ โทรศัพท์จับสองมือครับ จับมือเดียวบ่ได้เลย ลมคัก ป๊าด เป็นแบบนี้ก็ลงจากรถบัสบ่ได้แล้วพี่น้อง ต้องนอนเทิงรถบัสแล้วครับตอนนี้ อันนี้รถบัสก็กำลังสิย้ายนะครับ ไปอยู่หลังเวที ตอนแรกว่าหลังเวทีสิอยู่ฝั่งนี้ บ่แม่นครับ อยู่ฝั่งนู้นครับ ย้ายรถบัสแล้ว โอ้ ลมคักพี่น้องเอ้ย ทางบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดน้อครับ ลมบ่ หนาวคักบ่นะครับ ปาดปาด เอ้ย พี่น้อง ลมพัดก็สิลมมาที่นี่ เอ้ย ยืนบังรถเอาครับวันนี้ตอนนี้ สิหันเวทีไปจั่งใดไปแบบใด นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ได้ยินแต่เสียงลมนะครับ ได้ยินเสียงลมบ่ครับ สุดยอดเลย ลมแฮงคัก ใกล้จะเข้าห้องน้ำซื่อๆ เด้ คันซั้นแม่นบ่ตื่น สองมื้อแล้ว สองสามมื้อแล้ว สิตื่นขึ้นมายามนี้ ปกตินอนค่ำมับค่ำมับเลย นี่กำลังเจรจากันครับ ว่าเราสิตั้งเวทีไว้แบบใด คณะกรรมการผู้จัดเพิ่นให้ตั้งไว้แบบใด กำลังปรึกษากัน แฮ่งสิหนาวคักเด้ครับนี่ มื้อแลงนี่ ติดภูเขาครับ บรรยากาศสิดีแฮง มื้อแลง ค่ำคืนนี้นะครับ พี่น้องอย่าลืมผ้าห่มหนาๆ ใส่เสื้อกันหนาวหลายๆ ชั้นนะครับ พี่น้อง เอาผ้าห่มมานำนะครับ มื้อแลง มาโต้ลมหนาวนำกันนะครับ อำเภอแก่งคอยนะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับ สถานที่หม่องนี้บ่เคยมาครับพี่น้อง อาจจะเป็นครั้งแรกที่มา ณ ตรงนี้นะครับ เป็นหม่องแรกเลยที่มาสถานที่หม่องนี้ครับ กว้างขวางดีหลายพี่น้อง ทีมงานก็มาฮอดจอดถึงเบิดทุกคันแล้วครับ บ่ว่าสิเป็นคอนวอย บ่ว่าสิเป็นรถบัสครับ มาฮอดเบิดแล้ว หิวข้าวหิวน้ำเด้บัดนี้พี่น้อง สิไปหาโซยไสบัดนี้ เบิ่งไปทางใดก็คือมีแต่ป่าแต่ต้นไม้แท้ ร้านของร้านค้าไปทางใดอยู่ทางใดเบิด บรรยากาศในงานกว้างขวางคักครับพี่น้องเอ้ย หนาวคักลมคักพี่น้อง อากาศเปลี่ยนแปลง ดูแลสุขภาพนำเด้อพี่น้อง ใกล้กัน เป็นหวัด น้ำมูกไหล ดูแลสุขภาพนำครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้ก็หนาวคักเด้ครับ เมื่อคืนนี้ อยู่ลาดกระบัง กทม. ตั้งแต่กรุงเทพฯ ก็หนาวส่ำนี้พี่น้อง โอ้ย บ้านเฮาสิส่ำใด พี่น้องดูแลสุขภาพนำเด้อครับ เบิ่งแยง บ้านก็นอนห่มผ้าหนาๆ บรรยากาศแบบจั่งซี้ก็บ่อยากออกไปไสครับพี่น้อง นอนตุ้มผ้าอยู่บ้าน บ่อยากเฮ็ดหยัง บ่อยากไปไสแล้วครับพี่น้อง อากาศจั่งซี้ ป๊าด ลมแฮงคักแฮงแน่ เป็นแบบนี้ก็บ่อยากลงจากรถบัสล่ะครับ เข้าห้องน้ำแล้วใกล้ขึ้นรถต่อแล้วนี่ แต่ถ้ารถบ่ได้ก็สิหาซ่วยข้าวซ่วยน้ำคือว่าล่ะครับพี่น้อง 8 โมง สิ 9 โมง ต้องกินซะก่อนครับ เพราะว่ากินบ่ได้ หิว ตอนนี้พ่อยุทธก็กำลังเคลียร์รถบัสจอด จัดสถานที่ให้โอเคนะครับ ลมคักโพดพี่น้องเอ้ย หนาว เอาสำหรับพี่น้อง มาฮอดสถานที่ครับ ลมครับพี่น้อง โอ้ย ลมคักลมแน่นะครับ ใกล้ก็สิขึ้นเครื่องรถเข้าเฝ้าพระอินทร์ต่อละพี่น้องครับ แบบนี้บ่ไหวแล้ว ลงรถบัสบ่ได้เลย หนาวครับ เครื่องลม เอาสำหรับครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะพี่น้องเนาะ แล้วจะพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ